กฎระเบียบความปลอดภัยสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมก่อนเข้าพื้นที่เขตปฏิบัติการ บริษัทสยามอุตสาหกรรม วัสดุทนไฟ จำกัด บริษัทสยามอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ จำกัด ได้กำหนดกฎความปลอดภัย ในการเข้าเยี่ยมชมพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน และแขกผู้เข้าเยี่ยมชมทุกท่าน โดยจะต้องปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด ดังนี้ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ แจ้งเตือนเหตุเพลิงไหม้ ขอให้ท่านไม่ตื่นตระหนก สังเกตป้ายทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านมากที่สุด และเดินเร็ว ไปยังจุดรวมพลที่บริษัทกำหนด โดยมีรายละเอียดดังนี้ พื้นที่อาคารสำนักงานกรรมการผู้จัดการ พื้นที่ Alumina Plant พื้นที่ Basic Plant พื้นที่ Monolithic Plant พื้นที่ Precast 2 พื้นที่คลังสินค้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของผู้เข้าเยี่ยมชม ต้องปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย ดังนี้ ผู้เข้าเยี่ยมชมทุกคนต้องสวมใส่ PPE ให้ครบถ้วนเหมาะสมตลอดเวลา ประกอบด้วย สวมหมวกนิรภัยพร้อมสายรัดคาง สวมเสื้อสะท้อนแสง ติดบัตร visitor และสวมรองเท้านิรภัย กรณีเข้าเยี่ยมชม เขตปฏิบัติการเฉพาะให้สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE ได้แก่ แว่นตานิรภัย Safety Glasses ที่อุดหู Ear Plug ผู้เข้าเยี่ยมชมจะต้องเดินตามเส้นทางเดินที่จัดไว้ให้ ตลอดเวลาที่อยู่ในเขตพื้นที่ปฏิบัติการ บริษัทสยามอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ จำกัด ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน และแขกผู้เข้าเยี่ยมชมทุกท่าน โดยมีการกำหนดกฎพิทักษ์ชีวิต ซึ่งเป็นกฎขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามกฎพิทักษ์ชีวิต 9+1 อย่างเคร่งครัด โดยมีรายละเอียดดังนี้ กฎพิทักษ์ชีวิตกลุ่มที่ 1 ต้องใช้อุปกรณ์การตกเมื่อทำงานที่สูง ต้องตัดแยกระบบไฟฟ้าและพลังงาน ต้องได้รับอนุญาตก่อนถอดปลดอุปกรณ์ความปลอดภัย ต้องได้รับอนุญาตก่อนการทำงานในที่อับอากาศ ต้องมีใบอนุญาตทำงาน กฎพิทักษ์ชีวิตกลุ่มที่ 2 ต้องไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดรวมทั้งยาหรือสารอื่นใด ซึ่งเข้าข่ายออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท เมื่อต้องทำงาน ขับขี่รถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ กฎพิทักษ์ชีวิตกลุ่มที่ 3 ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ต้องสวมใส่หมวกกันน็อก ต้องไม่ใช้โทรศัพท์โดยไม่มีอุปกรณ์เสริมขณะขับขี่ ต้องไม่จอดไหล่ทาง บริษัทได้มีป้ายประกาศเตือนต่างๆ เป็นไปตามหลักสากล ขอความร่วมมือผู้เข้าเยี่ยมชมทุกท่าน ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ดังนี้ ป้ายบังคับ เป็นป้ายพื้นสีน้ำเงิน ตัวอักษรหรือรูปลักษณะเป็นสีขาว ป้ายเครื่องหมายห้าม เป็นป้ายพื้นสีขาว ตัวอักษรสีขาว หรือรูปลักษณะเป็นสีแดง และใช้ภาพเป็นสีแดง ป้ายเตือน เป็นป้ายพื้นสีเหลือง ตัวอักษรหรือรูปลักษณะเป็นสีดำ ป้ายเครื่องมือป้องกันอัคคีภัย เป็นป้ายพื้นสีแดง ตัวอักษรสีขาว เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยของผู้ปฏิบัติงาน ผู้เข้าเยี่ยมชมสามารถสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่บริษัทกำหนดไว้ให้เท่านั้น ดังรายละเอียดตามภาพนี้ พื้นที่ Alumina Plant พื้นที่ Basic Plant พื้นที่ Monolithic พื้นที่ Precast 2 พื้นที่คลังสินค้า เขตพื้นที่ปฏิบัติการเป็นเขตพื้นที่หวงห้าม การบันทึกภาพหรือวิดีโอจะต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานก่อนเท่านั้น ขอขอบคุณที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ในขณะที่เยี่ยมชมโรงงานของเรา และยินดีต้อนรับสู่บริษัทสยามอุตสาหกรรม วัสดุทนไฟ จำกัด